จุงกาแมวบองโปเรื่องเฮียก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ พบกับทิดเพลินหรือว่าประเดงเพลินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพา ทุกคนนะครับ ไป เที่ยวเกาหลีนะครับ เมนูเส้นนะครับ ก็คือ ตอนนี้เราก็ ต้มน้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ ใส่พวกหมูยอนะครับนะหมูยอกับลูกชิ้นไปก่อนนะครับ เราจะทำเมนูบะหมี่เกาหลีนะครับ ก็ ปล่อยให้เดือดสักพักนะครับ ครับ ก็ ใส่บะหมี่เกาหลีลงไปเลยนะครับ บะหมี่เกาหลีกับไทยผสมกันนะครับอันนี้ ดูซิว่าอันไหนจะเด็ดกว่ากันนะครับ ใส่สาหร่ายนะครับ เครื่องปรุง จวดๆแน่วันนี้ ดูว่าบะหมี่เกาหลีกับบะหมี่ไทยอันไหนจะแซ่บกว่ากัน ก็แซ่บจดๆด้วยกันนะครับ โอ้ นะครับ เรียกว่าต้มยำเกาหลีปะทะต้มยำไทย นะครับ ใส่ผักลงไปเลยนะครับนะสารพัดผักนะครับ เมนูเคลียร์ตู้เย็นนะครับ ใส่ไปเลย บะหมี่เกาหลี ที่เขาบอกว่าเผ็ดๆนะครับ จะเด็ดขนาดไหนนะครับ ไก่ลงไปด้วยนะ ใส่ไก่ พริกผง3ช้อน จดๆเลย จุงกาแม่บองโปเรื่องเนี่ยก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ก็พบกับทิดเพลินหรือว่าประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับพาทุกคน มากินบะหมี่เกาหลีนะครับหม้อไฟบะหมี่เกาหลี หม้อเบลเลอร์นะครับ ร้อนๆเลยนะครับนะ ต้มร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้ผักเคียงเราจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราตอนเราต้มเนี่ยเราใส่ผักไปเยอะนะครับนะก็ มี ผัก เรียกว่ากิมจิผักกาดขาวเกาหลีนะครับ ให้เข้ากับบะหมี่เกาหลีหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาจวดๆกันเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าจะแซ่บจัดจ้านขนาดไหนนะครับ ใส่พริกผงไป3ช้อนเต็มๆนะครับ ลองดูเลยแล้วกันนะครับ เส้นใหญ่มาก จะหมดไหมเนี่ยนะครับ ถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะครับ เด็ดๆเลยครับ พ่อแม่พี่น้อง จวดๆ ร้อนร้อน อร่อย เผ็ด ว้า โอ้โหบะหมี่หม้อไฟเกาหลีนะ จวดๆเลย ลูกชิ้นครับ อร่อย กิมจิ ร้อนก็ร้อนเผ็ดก็เผ็ด ควันขึ้นเลยนะครับ เดือดปุดๆเลย ยังไม่กล้าซดน้ำมันร้อน เดี๋ยวปากพอง อร่อย อ๋อซดน้ำหน่อย เอาใหม่ โอ้ยสุดยอด อร่อย ลืมว่ามันร้อนอยู่ ว้า ว้า แซ่บๆจวดๆครับพี่น้องโอ้ยไม่เอาบางโอน ยังไง ยังไงครั้ง ว้า โอ้ ว้า เผ็ดอร่อย สุดยอด ใส่ลูกโดดด้วย สุดยอด พริกแบบลูกโดดไปด้วยนะครับโอ้โหกัดโดนพริกลูกโดดเนี่ย จี๊ดจ๊าดเลย อร่อยมาก พ่อแม่พี่น้องลองไปหามาทานได้นะครับ ก็มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะครับ โอ้ ไข่ครับไข่ โอ้เผ็ดร้อนเหงื่อแตกเต็มเลยโอ้พี่น้องสุดยอดเลย อร่อยมาก โอ้ย ส่วนผักที่เราใส่ก็มีผักกระแยงผักอีตูถั่วพูนะครับแล้วก็ ต้นอ่อนทานตะวันผักกาดขาวผักกาดหอมนะครับโอ้โหใส่แบบมิกเลยรวม แซ่บนะครับ สุดยอดทุกคนนะครับน่าทานมาก จวดจวด ว้า กิมจิผักกาดขาวเนี่ย กินกับบะหมี่เกาหลีเข้ากันเลยนะครับ อร่อย มันดิ้นได้ โอ้ย ทั้งอร่อยทั้งเผ็ดทั้งร้อน กัดโดนลูกโดดนะครับ ได้ใจเลย จิตจ้า ว้า ว้า เกลี้ยงเลย ซดน้ำ สุดยอด อร่อย หมด อร่อยนะ มันอร่อยจริงๆนะครับ สูตรเด็ดก็คือตอนที่เราต้มน้ำเนี่ย ตอนที่เราต้มน้ำตอนที่เราจะต้มบะหมี่เนี่ยนะครับ ให้ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ค่อยใส่ พวกเครื่องเคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกลูกชิ้นหมูยออะไรเงี้ยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นต้มลงไปใส่ผักนะครับ โอ้ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ ตบท้ายด้วยบีบมะนาวนะครับสัก2ซี่นะครับ แล้วก็ ใส่พริกลูกโดดโรยหน้านะครับ ใส่พริกผงอีก นิดนึงนะครับ โอ้เด็ดเลยนะครับกี้ก็ใส่พริกผงไปประมาณ3ช้อนชานะครับ ว้าเผ็ดร้อนเด็ดสุดยอดนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าหากว่าชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้กับทิดเพลินหรือว่าประแดงเพลินด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมกัน ไปเรื่อยๆนะครับนะก็ ที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องนะครับ แฟนคลับที่ให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ วันนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อรคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่าน จุงกะสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใน EP หน้าครับบาย